มาจ้า มื้อนี้ยายมุกสิพาป่นปลา ป่นปลานิลค่ะ พริกที่คั่วแล้วค่ะ พริกคั่ว พริกคั่วกระเทียมเนาะค่ะ คั่วหอมค่ะ ลงโคกเลยค่ะ ตำเลยค่ะ ป่นปลาค่ะ ป่นปลานิลเผ็ดๆ ถ้าป่นบ่เผ็ดมันก็ เวลากินมันผะอืดผะอมเนาะค่ะ เอาเผ็ดๆ ค่ะ จั่งบ่คาวเนาะค่ะ หอมบักพริกขั่วค่ะ คั่วพริก คั่วกระเทียม คั่วหอม ต้มปลานิลใส่น้ำปลาแดก <coughs> บ้านเฮาค่ะ ฉุนพริกค่ะ กินกับผักลวกค่ะ มีผักกะเดาลวก ยอดผักกะเดาขาวๆ ลวกค่ะ แล้วก็ลวกผักกวางตุ้ง บักแตงกวาค่ะ แล้วก็ต้มข่าอ่อนเนาะค่ะเนาะ ข่าอ่อนก็บ่ได้ซื้อดอกค่ะ ปลูกข้างกำแพงนายนี่แหละค่ะ ก็ต้องปลูกใส่กระถางเอาค่ะ บ่มีดินก็เลยต้องปลูกใส่กระถางเอา ทุกอย่างปลูกใส่กระถาง ยกเว้นใบกะเพราค่ะ เดี๋ยวมื้อหน้าสิรีวิวให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ อยู่เมืองกรุงค่ะ ก็ต้องทำทันเหตุการณ์ค่ะ ซื้อทุกอย่างก็บ่ไหวค่ะ ซื้อทุกอย่างก็ไม่ไหวนะคะ ซื้อมั่ง ปลูกกินเองมั่งค่ะ คือโบราณว่าล่ะค่ะ อยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดาย ปั้นวัวปั้นควายให้ลูกท่านเล่น สิ่งซื้อได้ก็ซื้อค่ะ บ่สมควรซื้อก็บ่ซื้อเนาะค่ะเนาะ ปลูกกินเอง บ่ว่าข่า บ่ว่าใบกะเพรา สั่งดอกกระเจียว ต้นกระเจียวมาปลูกค่ะ กระเจียวหวาน กระเจียวม่วงค่ะ สั่งเพิ่นมาปลูก ปลูกก็ลงกระถางคือกันค่ะ กำลังขึ้นค่ะ หัวกิงไคก็ปลูกเองค่ะ ปลูกสิ่งที่กินได้ ตอนนี้กำลังเพาะบักหุ่งอยู่ค่ะ มะละกอฮอลแลนด์กับกินสุกกับตำเนาะค่ะเนาะ ซื้อเป็นบางอย่างค่ะ ก็ต้องปลูกกินเองค่ะ เพราะว่า ซื้อหลายก็บ่ไหวเนาะค่ะเนาะ เพราะเฮาเงินเฮาน้อยก็ต้อง ประหยัดค่ะ สิ่งซื้อได้ก็ซื้อ สิ่งซื้อไม่ได้ก็ไม่ต้องซื้อ บอกเลยค่ะว่าเผ็ดเผ็ด เพราะสีสันนี่แดง แดงจึ่งๆ เลยค่ะ บ่เผ็ดก็บ่แซ่บค่ะ น้ำปลาร้านะคะเนาะ น้ำปลาร้าลงเลยค่ะ น้ำปลาแดกลงใส่เลยค่ะ โอ้โห กลิ่นมากเลยค่ะ หอมหอมค่ะ กินกับผักลวกค่ะ บางมื้อก็ไปเก็บผักข้างรั้วกำแพงปากซอยมั่งค่ะ มันขึ้นเองเนาะค่ะเนาะ ผักตำลึงมั่ง ผักกระถินมั่ง ยอดมะรุมมั่ง โห หอมจังเลยค่ะ หน้าตาน่าทาน น่าทานค่ะ อร่อยค่ะ เผ็ด บอกได้เลยว่าเผ็ด อร่อย คันป่นปลาบ่มีผักลวกก็จักสิป่นเฮ็ดหยังค่ะ คนอีสานแต่พ่อแต่แม่ก็ป่นปลาก็ต้องหาผักลวกกินเนาะค่ะ คันบ่มีผักลวกก็ โอ้ย กินบ่เป็นค่ะ เพราะว่ายายมุกก็เป็นคนโบราณแน่เนาะค่ะเนาะ คำว่าโบราณคือคนมีอายุแน่ พ่อแม่พากินมาแนวใดก็มาแนวนั้นค่ะ ป่นกับแจ่วนี่กินได้ตลอดค่ะ กินบ่เบื่อค่ะ กับตำบักหุ่ง ส่วนอาหารไทยก็กินเป็นบางเวลา กินเป็นบางเวลาค่ะ เห็นบ่คะ หน้าตาน่าทานบ่คะ ป่นเผ็ดๆ ค่ะ อร่อยค่ะ วันนี้ผักลวกค่ะ ผักลวกค่ะ ข่าก็บ่ต้องซื้อ กำลังปลูกใหม่อีกสองกระถางค่ะ กำลังขึ้นค่ะ มีทั้งข่าป่าข่าบ้าน หน้าตาน่าทานบ่คะ ป่นค่ะ ป่น ป่นกินกับผัก กินป่นแล้วมีแฮงค่ะ คนมักป่นเนาะค่ะเนาะ บ่ได้กินโดนแล้วค่ะ ป่นก็ได้ บ่ได้กินเป็นครึ่งเดือนแล้วมั้งคะ ก็เลยมื้อนี้ก็เลยต้องมากินป่นค่ะ ป่นเผ็ดๆ อร่อยอร่อย กรุงเทพฯหาปลาแนวอื่นบ่ได้ดอกค่ะ นอกจากปลานิล ปลาดุก ปลาดุกก็บ่อยากเนาะค่ะเนาะ ปลาดุกเพิ่นบ่มักป่นค่ะ ถ้าเอาย่างแล้วเอามาลาบมาหยังนี่กินอยู่ค่ะ ปลาดุก ป่นค่ะ ป่น ผักกะเดาค่ะ ผักกะเดากินกับ อร่อยค่ะ หัวข่าอ่อนๆ ค่ะ แตงกวาก็แพงแพงค่ะ ผักคุมื้อนี่ก็แพงเด้อค่ะเด้อ แตงกวาห้าหน่วยก็ 10 บาท ผักกวางตุ้ง ลางเทื่อก็บ่งามค่ะ แต่ก็แพงค่ะ นับต้นก็ได้ค่ะ เฮ็ดจั่งใดได้เนาะค่ะเนาะ ซื้อเพิ่นกิน คันบ่งามเฮาก็บ่ซื้อ เฮาก็หากินผักตามรั้วค่ะ ตามรั้วตามกำแพงที่อยู่นี่ล่ะค่ะ อยู่ในกรุงเทพฯก็ต้องปรับสภาพตัวเจ้าของเนาะค่ะเนาะ สู้ต่อไปเด้อค่ะเด้อ นี่ล่ะจ้า